สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today นะคะกับคลินิกพืช KoolKaset วันนี้จะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับข้อดีและข้อเสียของการใช้ปุ๋ยทางใบในตอนที่สองกันค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะเราทราบกันไปแล้วนะคะว่าปุ๋ยทางใบมีข้อดีอย่างไรทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างค่ะสำหรับข้อเสียของการใช้ปุ๋ยทางใบนะคะหนึ่ง การใช้ปุ๋ยทางใบเพียงอย่างเดียวนะคะไม่สามารถจะให้ธาตุอาหารแก่พืชได้อย่างเพียงพอนะคะเพราะว่าถ้าให้ในระดับความเข้มข้นสูงเกินไปอาจจะทำให้พืชเนี่ยใบไหม้ได้ค่ะข้อสอง การให้ปุ๋ยทางใบเพียงอย่างเดียวจะทำได้เฉพาะกับพืชที่ให้ผลตอบแทนสูงมากเท่านั้นเพราะต้องให้ปุ๋ยบ่อยครั้งตามกำหนดเวลาอย่างสม่ำเสมอข้อสาม ปุ๋ยน้ำชนิดสารละลายไม่สามารถผลิตให้มีเกรดสูงๆได้โดยทั่วไปมักมีปริมาณของธาตุอาหารรวมของ เอ็น พี เค ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่ ปุ๋ยเกล็ดมักมีคุณสมบัติดูดความชื้นจากอากาศได้ง่ายกว่าปุ๋ยเม็ดทำให้คุณภาพเนี่ยเสื่อมได้เร็วค่ะ ห้า ต่อหน่วยของธาตุอาหารในปุ๋ยเกล็ดเนี่ยนะคะสูงกว่าราคาต่อหน่วยของธาตุอาหารในปุ๋ยเม็ดมากค่ะเพราะว่าแม่ปุ๋ยที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยผสมชนิดเกล็ดเนี่ยมีราคาแพงกว่าแม่ปุ๋ยที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยเม็ดค่ะ หก ค่ะ ปุ๋ยน้ำละลายธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองได้น้อยกว่านั่นเองค่ะและ เจ็ด ปุ๋ยน้ำโดยทั่วไปจะควบคุมคุณภาพได้ยากกว่าปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยเกล็ดค่ะสำหรับคุณสมบัติของปุ๋ยทางใบที่ดีนะคะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง จะต้องเป็นปุ๋ยพืชที่มีสูตรสูงอย่างน้อยควรมีการผสมรวมกันของ เอ็น พี เค ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปุ๋ยน้ำและ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับปุ๋ยเกล็ดค่ะ สอง ควรประกอบด้วยธาตุอาหารเสริมบางธาตุหรือหลายๆธาตุนอกเหนือจากธาตุอาหารหลักค่ะ สาม ปุ๋ยเกล็ดควรเป็นปุ๋ยที่สามารถละลายน้ำได้เร็วและละลายน้ำได้ทั้งหมดนะคะ หากเพื่อนเกษตรกรท่านใดนะสนใจต้องการคำปรึกษาในเรื่องของการใช้ปุ๋ยน้ำและปุ๋ยเกล็ดสามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืช KoolKaset ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ